ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องๆทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่น้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ add ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่น้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม เป็นเหรียญสามเกจินะผม แห่งวัดสะพานสูงนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ด้านบนก็เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูงนะครับ ตรงข้างนี้ก็เป็นหลวงพ่อกินนะผม ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับ ผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญก็ยังสวยอยู่นะครับที่ระลึก ในงานบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับพระเจดีย์นะผมวัดสะพานสูงนะครับ ปี35นะผม เหรียญก็ยังสวยอยู่นะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เหรียญ3เกจินะครับ เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่200 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญ3เกจินะครับ วัดสะพานสูงนะครับปี35นะผม200 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญเนื้อฝาบาทนะผมครับหลวงพ่อทานะครับ วัดพะเนียงแตกนะผมครับ ด้านหลังก็เป็นสังกระจายนะผม นี่เป็นเนื้อฝาบาทนะผม ออกปี40นะผม เป็นพระสังกระจายนะฝาบาทสวยๆนะครับนี่ครับรุ่นบุญบารมีนะครับ วัดพะเนียงแตกนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับปี40นะครับผม ครับด้านหน้าก็เป็นหลวงพ่อทานะครับ เห็นฝาบาทสวยๆนะครับผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ปี40นะครับเดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม200 บาทพร้อมส่งนะผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเขียนนะผมนี่ครับ ด้านหลังก็เป็น หลวงพ่อเงินนะผม อันนี้ออกวัดเกาะแก้วนะครับจังหวัดพิจิตรนะผมนี่ครับเป็นเหรียญแฉกนะครับ เหรียญก็ยังสวยอยู่นะครับนี่ครับหลวงพ่อเขียนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเขียนนะครับ ธรรมะลูก ธรรมะ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ กิตตสโลนะครับเหรียญสวยอยู่นะครับผม พี่นานาคนไหนสนใจเนี่ยครับเป็นวงเดือนด้วยนะครับผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม สะท้อนไฟนะครับที่จริงก็เหรียญสวยอยู่นะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็เท่ากันนะผม200 บาทพร้อมส่งนะครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม พ่อเขียน วัดเกาะแก้วจังหวัดพิจิตรนะผม เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม200 บาทพร้อมส่งครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น เหรียญพระครูรัตน์นะผม กิตติสาโลนะครับ กิตติสารนะครับ วัดลางบัวนะผม จังหวัดราชบุรีนะผมวันนี้ออกปี16เลยนะผม เหรียญก็ยังสวยอยู่นะครับปี16นะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับพระครูรัตน์นะครับ กิตติสารนะผม รอยแตกนะครับเส้นนะครับ วัดลางบัวนะครับผมพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับจังหวัดราชบุรีนะครับปี16นะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม200 บาทพร้อมส่งนะผมปีลึกนะครับปี16นะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญก็หนาอยู่นะครับ200 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับโอเคครับผม ก็ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็แอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม โอเคครับผมครับผม